สวัสดีครับ ขณะนี้คุณกำลังชมรายการที่เราจะทำให้คุณผู้ชมรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจมากยิ่งขึ้นนะครับ กับรายการรอบรู้หัวใจเรา รายการที่เราจะเสนอทุกแง่มุมในเรื่องของโรคหัวใจกันครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปรอบรู้หัวใจเรากับโรคที่เรียกได้ว่ามาเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ นั่นก็คือโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ซึ่งเป็นโรคที่เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงของการทำให้เกิดโรคหัวใจเรานั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปพบกันครับ คุณผู้ชมครับ โดยปกตินะครับความดันโลหิตทั่วๆไปนะครับของมนุษย์เราเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด ไปจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะครับ นั่นก็คือความดันปกตินั่นเอง แต่ความดันนี้นะครับจะสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ แต่ก็ไม่เกินนี้นะครับ เกิดจากการออกกำลังกายหรือภาวะของความเครียดนั่นเอง แต่หากท่านไหนนะครับที่มีความดันเกินกว่าที่ผมพูดไปนี้นะครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะมีภาวะของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงนั่นเองครับ จุดเริ่มต้นสู่อันตรายถึงชีวิต คุณว่าผมพูดแรงไปหรือเปล่าครับ ไม่เลยครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่ามันมีโรคร้ายบางโรคนะครับที่มันนำพาเราเนี่ยให้อันตรายถึงชีวิตได้ นั่นก็คือโรคความดันโลหิตสูงนั่นเอง เพราะว่ามันเป็นบ่อเกิดของการเกิดโรคหัวใจได้ง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชม แต่อย่างน้อยนะครับวันนี้เราจะทำให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงวิธีการป้องกันหรือห่างไกลไม่ให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง เดี๋ยววันนี้ไปฟังจากปากคุณหมอครับ
โรคความดันโลหิตสูงคือความที่เวลาไปวัดความดันของคนไข้นะครับ แล้วความดันเกินมาตรฐานที่เรากำหนดไว้นะฮะ โดยทั่วไปแล้วมาตรฐานที่เราต้องการเนี่ยคือความดันไม่ควรจะเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวบนมิลลิเมตรประหลอด และตัวล่างคือ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดครับ โรคความดันโลหิตสูงนะครับเป็นโรคเขาเรียกว่าเป็นภัยเงียบนะฮะ คนไข้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่มีอาการเลย แต่สิ่งที่ตามมาเนี่ยสามารถมีผลข้างเคียงกับอวัยวะสำคัญในร่างกายเรานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมอง ตา หัวใจ ไตนะครับ พวกนี้สามารถโดนทำให้เกิดมีปัญหากับอวัยวะพวกนี้หมดนะ ยกตัวอย่างเช่น เลือดออกในสมอง ตาเสื่อม หัวใจโต หัวใจล้มเหลว ไตพังนะครับ นอกเหนือไปจากนี้ยังเกิดปัญหากับหลอดเลือดได้ด้วยนะครับ หลอดเลือดโป่ง หลอดเลือดแตก หลอดเลือดแข็ง สามารถเป็นผลข้างเคียงจากการที่เป็นโรคความดันสูงได้หมดเลยครับ โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันมีผลข้างเคียงกับอวัยวะทั่วไปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีความดันโลหิตสูงโดยเฉพาะสูงมากหรือสูงนานเนี่ยสามารถมีปัญหาเช่นตาเสื่อมบ้าง หัวใจวายบ้าง หัวใจล้มเหลวบ้าง นะครับ อัมพฤกษ์อัมพาตเลือดออกในสมอง ไตเสื่อมต้องล้างไต ซึ่งมันเป็นบ่อกเกิดของการเกิดปัญหาตามมาอีกเยอะเลยนะครับ จากเรื่องเดียวกันเนี่ยจากเรื่องของความดันสูงครับ ความดันโลหิตสูงเกิดจากอะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่รู้สาเหตุเลยว่าทำไมความดันถึงสูงนะครับ เราเรียกว่ามันเกิดจากธรรมชาติของมนุษย์นะฮะ หรือเกิดจากกรรมพันธุ์ เวลาคนเราอายุมากขึ้นนะครับ ก็สามารถมีความดันสูงได้ มีคนไข้จำนวนน้อยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่มีสาเหตุว่าทำไมถึงความดันสูงนะครับ เช่นมีโรคบางอย่างนะฮะ โรคของต่อมไร้ท่อบางอย่าง มีความผิดปกติทางร่างกายบางชนิด เช่นหลอดเลือดใหญ่ที่เรียกเอออร์ตาตีบนะฮะ หรือเรื่องของโรคไตบางชนิดทำให้ความดันสูงตามมา แต่อย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบนะครับ เป็นคนไข้จำนวนน้อยเท่านั้นเลยแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันมีสาเหตุ ส่วนใหญ่แล้วเป็นโรคความที่โดยเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทราบเลยว่าสาเหตุคืออะไรครับ เราสามารถดูตัวเองได้เลยนะฮะว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันไหม คนไข้ที่สูงอายุ คนไข้ที่อ้วนลงพุงนะครับ คนไข้ที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย คนไข้ที่ใช้ของพวกสูบบุหรี่นะฮะ คนไข้พวกนี้สามารถมีปัญหาของความดันสูงมากขึ้น อย่างที่เมื่อกี้เรียนไปแล้วนะครับ กรรมพันธุ์เป็นส่วนหลักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีประวัติของครอบครัวที่ไม่ดี คุณพ่อคุณแม่พี่น้องญาติสายตรงของเราเนี่ยเป็นโรคความดันสูง ตัวเราเองก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดความดันสูงด้วยนะครับ ในโลกปัจจุบันชีวิตการเป็นอยู่เนี่ยมีความเครียดสูงใช่ไหมครับ ความเครียดก็สามารถเป็นปัญหากับการเกิดความดันได้นะฮะ นอกเหนือไปจากนี้โรคบางโรคนะครับ เช่นอย่างเมื่อกี้ที่เคยเรียนไปแล้วโรคไตนะครับ โรคต่อมไร้ท่อบางชนิด สามารถทำให้เกิดความดันสูงได้
โรคความดันโลหิตสูงหรือเพชฌฆาตเงียบนี่นะครับที่มีชื่อนี้เนี่ยเพราะว่าเขาไม่แสดงอาการออกมาให้เห็นก่อนเลยนะครับและสิ่งสำคัญนี้นะครับมักจะพบเนี่ยใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มคนที่ปวดศีรษะนั่นเองและอาจจะเป็นโรคที่เป็นบ่อเกิดของการนำพาไปสู่การเป็นโรคหัวใจได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเราแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับการเกิดโรคความดันโลหิตสูงซึ่งกลุ่มแรกนะครับนั่นก็คือกลุ่มที่พบสาเหตุไม่ว่าจะเป็นที่ในโรคที่ไตอักเสบหญิงที่มีครรภ์เป็นพิษนั่นเองนะครับรวมไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่พบสาเหตุนั่นเองหรือหาสาเหตุไม่ได้นะครับอย่างเช่นกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ขึ้นไป แล้วก็ผู้หญิงนะครับที่มีปริมาณของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมากกว่าผู้ชาย โดยเฉพาะผู้หญิงที่วัยหลังหมดประจำเดือน และที่สำคัญนะครับอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือคนที่มีสาเหตุมาจากพันธุกรรมหลักๆเลยนะครับ และกลุ่มสุดท้ายนี้ครับก็คือกลุ่มคนที่มีภาวะของความเครียดมาก ไม่ว่าจะเป็นภาวะของความเครียดจากการทำงาน หรือภาวะของความเครียดจากอารมณ์ที่เกิดจากตัวเองนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นโรคความดันโลหิตสูงนี่ครับเป็นโรคที่ควรระวังและควรจะตรวจสุขภาพแบบนี้ประจำครับ โรคความดันโลหิตสูงนี่ครับพบมากในคนอ้วนนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคนผอมก็ไม่ได้เป็นนะครับโอกาสเป็นก็มีด้วยเช่นกัน และอีกอันหนึ่งสำคัญมากมาจากสายพันธุกรรมนั่นเองนะครับอันนี้มีถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สุดท้ายครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของภาวะของอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากการทำงานนะครับโกรธง่ายโมโหง่าย เพราะฉะนั้นนะครับอารมณ์แปรปรวนไม่ดีเพราะฉะนั้นทำให้ตัวเองไม่เครียดดีกว่าครับทุกอย่างนี้ครับคือสาเหตุของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงทั้งหมดเลยครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมก็เห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่าการเกิดโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นอย่างไร รวมไปถึงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคนี้ด้วยเช่นกัน แต่ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสัญญาณเตือนของอาการของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงนี้ครับว่าเป็นอย่างไรพบกันช่วงหน้าครับ
โรคความดันโลหิตสูง มีสาเหตุมาจากปัจจัยใด